สวัสดีกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sunman Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาย้าย ตู้เลี้ยงกันนะครับผม จะมาย้ายกล่องเลี้ยงของ Green Butter Blue นะครับผม ก็คือแมงมุมทารันทูล่านะครับผม ก็เขาก็จะอยู่ประมาณไซส์ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะฮะ ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปย้ายกันเลยนะครับผม เจอเจอ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ จะ เราก็จะมาดูนะ ก็ค่อนข้างตื่นตัวนะ น้องก็ค่อนข้างตื่นตัวนะฮะ เดี๋ยวจะลองดู เอชา ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้ ก็ Green Butter Blue ก็เป็นแมงมุมทารันทูล่าชนิดที่แบบว่าชอบทำใยแบบ จัดๆเลยนะฮะ เขาก็จะวิ่งเร็วหน่อยนะ แต่ผมจะให้ดู นี่ นะฮะ นี่ ก็จะวิ่งเร็วมาก ก็ประมาณสามนิ้วนะฮะ ไซส์นี้ ก็เดี๋ยวเราจะจัดตู้ให้น้องนะ โอเค ปิดก่อน <laughs> วิ่งวิ่งตกใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะโยนอาหารให้เขาสักหน่อยนะ ก็จะ ให้เขาหายตื่นเต้นนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเอาเอ่อหนอน เอาหนอนยักษ์ให้เขาเลยแล้วกัน ผมไม่อยากให้เขาตกใจเลยนะ กลัววิ่ง กลัววิ่งหาย อ่าเนี่ยเขาก็จะจับเหยื่อนะฮะ เขาก็อาจจะตกใจได้นะ นี่เขาก็อาจจะตกใจได้นะครับ อันนี้ก็เปิด ให้ดูตอนที่เขาอันนี้เหยื่อ ตัวเขาก็จะเป็นสี ขาจะเป็นน้ำเงินนะฮะ ตัวก็จะเป็นสีเขียวๆนะ ก็จะสวยมากเลย ก็จะทำใยแบบทั่วเลยนะ นี่ อันนี้น้ำเกลือไม่เกี่ยว ออกไป <laughs> น้ำเกลือผมทาให้แมวนะ แมวข้างบ้านมันป่วยแล้วมากินอาหารที่บ้านบ่อยนะ ก็เลยทำแผลให้แมว โอเค